นี่ค่ะเจอแล้วนะคะสามสามดอกค่ะ
ไปไปไป
เจอเห็ดแล้วหาโลดนี่แถวนี้แล้วถ้ามันหก
สามดอกค่ะสามดอก เอามันก็หกแค่สิลงไปได้บ่
มันหก หากันยังลงไปต่ำแล้วหาเล็บๆไปนี่ละ
อืมไปหาตัวนี้
อืม ได้สามดอกค่ะ มันอ้อมันอ้อโถไปมันอ้อใหญ่ๆเนาะ มันไม่ได้อ้ออันนั้นค่ะมันหกหลายก็
มันก็ออก
ค่ะมันหกหลายก็ย่าลงไป
ว่าสิลงไปนี่มันเป็นทางอยู่นี่
บอก ค่อยๆหารีบไปแถวนี้ละ ได้ตื่มจากดอกสองดอกนะพอมือเนาะ หาต่อค่ะหาไปเรื่อยๆ แต่มันจะรกมากเลย โอ้อีหลีตัวนี้ ฟาสคือหกเทลี โอ้ปีนขึ้นหน้าผาดีกว่า รกเกินไป โอ้โห อันนี้คือกระสาย กระสายป่านะคะ โอ้ยไม่ได้เอาเสียมมาขุดเอา
มันกินได้อยู่สิ
ขึ้นได้อยู่ได้ เอาเสียมมาขุดเอาเนาะกระสายป่าเนาะ ขึ้นมา มันหกโพด
ฮะ มึงไปหันติ มึงล่อไปหันติ
เดี๋ยวรอไปโลกค่ะมันรอไปได้กัน
ได้บ่
ถ้ามันรอไปได้ก็ไปโลด เจอแต่รอยวัวมาเก็บกินกระบอกนะคะ มีลูกกระบอกสุกเนาะ วัวก็จะมากินวัวก็จะมาเก็บกินลูกกระบอก เพราะมันไม่ค่อยมีหญ้ามันจะมีแต่ผลไม้ โอ้ยเจอเห็ดค่ะ นี่เห็ดผึ้งนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมนะคะ เห็ดผึ้งขม แต่ออกจากหินเลยนะคะ ไม่ได้ออกจากดิน ออกจากหินเลย นี่ แต่ว่าเห็ดผึ้งขมนี้ก็เป็นสมุนไพร เป็นยาเหมือนกันนะคะ กิน แต่มันจะขมมากนะคะนี่ อันนี้ดอกเล็กๆ เนี่ย รีบรีบไปเด้อ นู่นนะคะชาวบ้านเขาก็จะมาขุด ขุดกระชายป่าเนาะ ขุดเอาแต่หัวมันนะคะ แต่อันนี้เขาจะไม่เอาเนาะเขาจะเอาแต่ หัวที่มันเป็นใส่ขนมจีน เขาก็จะมาหาขุดตามเขานี่แหละค่ะ แต่อันนี้เราเอาไปปลูกได้นะคะมันเกิดได้ทุกที่ค่ะ แล้วก็ ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะ เอาไปปลูกไว้ที่บ้านก็ได้ค่ะปลูกไว้ที่สวนครัวก็ได้นะคะ นั่นนะ เห็ดดอกใหญ่นะเอาไปเถอะ
อืม
เอามันกินได้อยู่บ่
กินได้จ้ะ
มันเอิ้นเห็ดเผลอ
เห็ดจุกลูกไง
โอ้ยมันมีแต่กินดอกอันนี้นะ
บ่มีหมองเก็บเห็ดขมติ
มันไม่ได้ผู้ชนอยู่ค่าผู้
เห็ดอยู่ข้าบ่ เกลือเห็ดค่ะ
ไปค่ะกลับกันแล้วนะคะ
แกงเหียบกัน หลายเห็ดมันก็แซ่บ
โอ้ยมันมีแต่กินดอกมันดอกใหญ่ประมาณนั้นนะ เบิ่งกับไม่น่ากินละ
นี่สิเห็ดอยู่ข้าช่อง หมากมันบ่เปิดตัวนี้แม่
ได้ ฮะ
หมากมันบ่
ได้แต่ว่ามันเกิดอยู่อันสวนอยู่ค่าผู้
นั่นแหละ อันท่านนี่เขาเจ้าเก็บขายบ่
เห็นแต่แม่ซี่เพิ่นไปเก็บมาเอ็ดอันโรงทาน
มาฟอด
วันนี้ได้เห็ดคนละเล็กคนละน้อยค่ะได้พอแกง
เขาจะโดนตาไปออก
ได้ไม่เยอะ นี่ก็เดินลงเขาแล้ว ปาดเบิ่งในของผู้บ่าวนะ เบิ่งเนี่ย อุ้ยของผู้บ่าวได้เห็ดงามอยู่ตัวนี้ ได้พ่อแกงอยู่
โอเคดู
ของผู้บ่าวเพิ่นก็ได้พ่อแกงอยู่ เห็ดมันเพิ่งจะเริ่มออกวันนี้ค่ะมันก็เลยยังไม่เยอะเนาะ ได้คนละเล็กคนละน้อย อันนี้ของแม่ดาก็ได้เท่านี้แหละได้พอแกง กลับลงกันแล้วค่ะ มิสาวถุงใหญ่วะเราได้ซื้อเห็ดอย่างดีสนะ
เอาเห็นเจ้าเอามาสั่นโอ้ยกระตาคนได้ก็ตาหอดกวนอย่างนี้ เรื่องกระตาของเราเอาเห็นได้แต่เฮา เฮาเต็มตาเราเฮาสิได้ใส่ เอาหมไว้ก็บ่ได้ เอาเอาน้องสองตาเฮ็ดจังได
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สองข้าง
ให้มันได้ก่อนจังสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
เอา เอาเนี่ยมัดมัดมันได้เนาะ
โอ้
บ่เคย